สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 7 พฤศจิกายน 2554 นะคะ แนนได้มาติดตามผลกับ ที่นาของคุณพี่สนิทนะคะ ซึ่งเราได้มาทำการฉีดซูเปอร์ไบโอฟาสนะคะ กับซูเปอร์ไบโอแฟกเตอร์ตั้งแต่วันที่ 4 ซึ่งข้าวของเขาได้เป็นเชื้อราเกี่ยวกับใบไหม้นะคะ แล้วก็ขาดธาตุอาหารบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับคุณพี่สนิทเลยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้แนนมาติดตามผลนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คือฉีด ซุปเปอร์ไบโอฟาสกับซุปเปอร์ไบโอแฟกเตอร์ไปตั้งแต่วันที่ 1 นะคะ
ครับ
จนถึงวันนี้ก็รวมทั้งหมด 7 วันแล้วนะคะ
7 วันนะครับ
แล้วเนี่ยค่ะผลที่ได้จากการฉีดผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ
ครับ
แล้ว จากวันนั้นจนถึงวันนี้ค่ะ ผลที่ฉีดไปเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ดีขึ้นนะครับมันเขียวเขียวขึ้นมาแล้วครับ
จากข้าวที่เป็นเชื้อราใบไหม้ใช่ไหมคะ
ครับครับจากข้าวที่เป็นเชื้อราใบไหม้
อ๋อแล้วก่อนที่จะฉีดนี้รวงก็ยังไม่ค่อยออกเหมือนตอนนี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่ออกครับตอนนั้น
ค่ะ ก็คือวันนี้รวงจะสังเกตเห็นว่า รวงข้าวค่ะ แทงออกมาขึ้นเยอะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นเชื้อราใบแดงใบไหม้ก็หายไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณพี่บอกนิดนึงค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเรานี่ใช้แล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับใช้แล้วก็ดีครับทำให้ข้าวไปเชื้อรานี่หายดีขึ้นนะครับเขียวขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ฉีด ของบริษัทนี้นะครับก็ ตอนนี้ก็ ดีขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ฉีดยาวันนั้นนะครับ
ก็
ก็
พอใจ
ครับก็พอใจเป็นที่น่าพอใจนะครับ
แล้วจะฝาก ผลิตภัณฑ์นี้กับ คนที่อยากจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ค่ะ
ครับก็ขอฝากว่า ถ้าใครเป็นเชื้อราก็ ขอแนะนำนะครับขอแนะนำว่าให้ฉีดตัวนี้นะครับตัวนี้
ค่ะไบโอแฟกเตอร์ค่ะกับ
แล้ว ไบโอสเตอร์แล้วก็ต
ไบัโอฟาสค่ะ
วนี้นะครับไบโอฟาส เพื่อ ทำให้ข้าวของเราได้แข็งแรงและเชื้อราก็หายไปนะครับทำให้รวงข้าวดีขึ้นนะครับ ตอนนี้กำลัง ที่จะออกรว
ออกรวงดี
งดีครับตอนนี้ครับ
ค่ะ
อะไรวะตามชอบเขาว่าออกรวงดี